สวัสดีค่ะ ป้าเก๋พาเที่ยวคลิปนี้ ป้าเก๋ไปชมพิพิธภัณฑ์ Shigar Fort และมัสยิดไม้ร้อยปีค่ะ
ใช่ค่ะ หญิงลืมเลยค่ะ
ที่ปากีสถาน
เกาะประตูเป็นเกาะประตูสวย
โดยมีเจ้าหน้าที่ของทางพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นคนปากีสถาน พาเข้าชม แล้วก็ไกด์ของเราน้องน้ำเหน่งค่ะเป็นผู้แปลเป็นภาษาไทยให้เราฟังค่ะ
อ่าพอเขา ใช่ไหมคะเขาจะล็อกไว้แล้วก็จะมีไม้ใหญ่มาคัดไว้นะคะ
ชัดเจนทุกห้องทุกมุมเลยค่ะ การเตรียมตัวไปเที่ยวนี่ร่างกายสำคัญที่สุดนะคะ ต้องแข็งแรงค่ะ ดูสิคะ ต้องขึ้นบันไดลงบันได ปีนป่ายอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
So actually this was the watchtower, security tower. Royal security guard stand over here,
อ่า
who look everyone in main gate, who and there, who lives.
โอเค
And this is also used for ventilation purpose. Now we convert it into a reception of the fort.
ทุกท่านขาตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ของนาตาชาโรมานอฟนะคะ หรือว่าเป็นพวก guardian พวกพวกพวกอ่าพวกอ่า
Yes.
รักษาความปลอดภัยอะค่ะ
อ๋อ
Arrow.
เขาจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้ฝึกธนูฝึกธนูนะคะ
อ๋อคอยยิงส่องปืน
เพราะว่านะคะเขาก็จะพอพวกพวกโจรมันจะเข้ามาทางนี้เพราะนี่คือทางทางเข้าประตูเมืองใช่ไหมคะมันก็จะเล็งศูนย์ถ่วงเข้าไปแล้วก็
อ๋อ
And you can see
ยิงเลยนะคะ
this wall structure is the totally local structure. It is in uses mud, stone and wood.
เหนื่อยเหมือนกัน หญิง เหนื่อยเป็นเพื่อน
And it is in also uses wooden snail.
นี่ก็ เหนื่อย
That is why it is joined with each another. It is interconnected. It is flexibility inside.
อืม
It is completely earthquake proof. four hundred years old wall.
อ่า
Earthquake proof.
earthquake earthquake
Earthquake, earthquake.
อ่ะคุณ
โอเคทุกท่านขาทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเอาหินอย่างเดียวมาต่อกันเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ balance นะคะเขาก็เลยต้องใช้ตัวไม้เนี่ยมาเชื่อมนะคะโดยทำให้เวลาที่มันเกิดแผ่นดินวงแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยค่ะมันเกิดการ balance ที่จะไม่ไม่โครมลงนะคะตัวนี้ สี่ร้อย ปีแล้วค่ะ
Buddhism, you know, just like Chinese dragon. And second one is Ashok. Ashoka. Ashok is also religious sign of Hinduism.
อโศกอโศก
The third one is religious sign of Islamic Sufism. Because to Daus meaning one flower, Daus means peace, peace means Sufism, and flower means love. We use as a logo for this one. This is also religious sign of Buddhism. That is lotus, also Buddhism. Another sunflower, sunflower Persian. And this fort taken thirteen awards from UNESCO. Some award you can see. Please explain.
ทุกท่านคะอันนี้นะคะเป็นศิลปะสกุลช่างของแคชเมียร์นะคะ โดยมหาราชาที่เขาเข้ามาเนี่ยนะคะได้นำเอารูปแบบสถาปัตยกรรมนะคะของแคชเมียร์เข้ามาแล้วก็มีศิลปะที่ผสมผสานเกี่ยวกับหลายศาสนาด้วยกันนะคะแสดงถึง peace นะคะก็คือ
สันติภาพสันติภาพสันติสุขสันสันติสุขพรหมศิริ
สันติภาพ อันนี้เขาบอกเป็นมังกร มังกรจีน มังเหมือนกับพญานาคมากเลยนะ
โอเคค่ะ
อันนี้ฟังออกเป็นดอกบัว
อันนี้เป็น ดอกบัวอัน
ปอดดอก
กับดอก
นี้เป็นอ่าอโศกานะคะเป็นของสัญลักษณ์ของของฮินดูนะคะอันนี้เป็นดอกบัวและเป็นหงส์สองตัว
อโศกาอโศกอโศก อ่า
Islam,
นะคะนิกายของซูฟีนะนิกายนิกายซูฟีนะคะ
Islamic, Islamic,
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอ่า
the Buddhism,
ดิส Buddhism อันนี้ของ Buddhism ของบ้านเรา
Buddhism นะคะก็คือเป็นธรรมจักรนั่นเองนะคะ
Lotus,
เอง
อันนี้ก็คือดอกบัวเออดอก
lotus,
โลตัสโลตัสค่ะ
ทานตะวันนะคะ ดอก sunflower
lotus.
ดอกบัว
โอ๊ยดอกบัวนะคะซึ่งดอกบัวก็ของพุทธเหมือน
บัว โลตัสโลตัส
Another sun, sunflower,
กันนะคะแล้วก็ sunflower ก็คือ เป็นของเปอร์เซีย
sunflower, Persian, Persian.
เอเชียอ๋อ
นะคะ ก็คือเป็นพิ
โอเค
ธี
How are you, sir?
บูชาไฟของเปอร์เซียนะคะ
อ่า
Persian.
รับทราบ
Come inside. What's your
พี่ค่ะระวังสี
Court,
ก้มต่ำค่ะก้ม
court of ruler, order, order, order.
ต่ำ ก้มต่ำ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 อ่าก้มต่ำ
Here. So people here and people bow their head before the ruler for respect and regard.
ค่ะ
อ่า
And the ruler also wanted to bow up people before him. So short doormat bow him slowly before entering the court. You have to bow, automatically bow down.
อ่า
And second reason, when he started the court, royal security guard stand over here behind the door. So if any enemy try to enter the court, they have to bow, their head is was easier to chop them.
Alright.
And third reason, short door saved them from severe cold in winter time, you know, in Gilgit Baltistan.
นะคะจะใช้ในการพบปะประชุมนะคะกับพวกต่างเมืองต่างเมืองเหล่าทหารต่างๆเนาะทีนี้เนี่ยประตูที่เขาทำสั้นเนี่ยนะเวลาที่พวกต่างเมืองเข้ามาเนี่ยกษัตริย์นั่งอยู่เขาต้องก้มศีรษะเพื่อจะเป็นการแสดงความเคารพโดยอัตโนมัตินะคะของมหากษัตริย์ของกษัตริย์นะคะแล้วก็สองคือในกรณีที่นะคะเวลาจะมีทหารเฝ้ายามอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะเฝ้ายามอยู่นะคะเสร็จปุ๊บพอมีโจรเข้ามานะคะเขาก็จะฟันหัวโชะอย่างนี้เลยเพราะจังหวะที่มันก้มมามีการตีคอน้องป่าแล้วมีโจรเข้ามาก็เตรียมเล็งเลยค่ะพอมันพุ่งมาปุ๊บก็โป๊ะเลย
ประตูที่ทำสั้น ดูทหารดูทหาร อ่าฮะ อืม ปรากฏกษัตริย์เข้ามา
เป็นคอ
อ๋อ
แล้ว
โอเคอ๋อ
มหาราชินีวิ่งหนีตายไปเลยค่ะ
ได้แหละ อืม
พยานที่เตี้ยประตูที่เตี้ยเพื่อที่จะไม่ให้อากาศมันเข้ามาเยอะมากจนเกินไปแล้วก็จะได้อบอุ่นนะคะแล้วก็จะ มีการปูพรมปูอะไรกัน
And this was the, this is, uh, its ceiling you can see, this is the original ceiling,
อ่าฮะ
four hundred years old. This is the juniper wood.
อ๋อ
It is, uh, this is our old fashioned
What wood What wood
juniper, juniper.
Juniper
Juniper is the brother of pine.
Okay, brother fine.
So, pine, uh, that is the pine tree wood.
Alright.
So, uh, we got this fashion chicken feather style, bird's feather style,
อ๋อ
อ๋อ
and fishbone style also. This is the original form of the ceiling.
Okay.
And this is the cooking pots, and this is the water coolers. This is the single piece of stone, madam, without any joint it, it is carved and making.
Wow. Wow.
And this is the four hundred years old historical wall. It is in uses mud with hay, with white of egg, with apricot paste also. That is why, sir, it is binding inside. It is very hard, just like cement.
Perfect. ท่านขาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะตรงบริเวณนี้นะคะตรงห้องเป็นห้องประชุมของมหาราชาเนี่ยด้านบนนะคะก็คือจะเป็น ceiling ที่เป็นแบบเดิม สี่ร้อย ปี อันนี้คือ renovate ใหม่นะคะซึ่งพี่ขาทำมาจากน้องเขาเรียกว่าไม้ไม้ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นพืชตระกูลสนนะคะโดยสถาปัตยกรรมการตกแต่งนี่ทำให้เหมือนลายก้างปลาหรือว่าลายปีกนกนั่นเองนะคะแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะก็คือหินนี่คือหินก้อนเดียวเป็นการใช้ค้อนใช้สิ่วตอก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 ไปเป็นหม้อทำอาหารและเป็นที่เก็บน้ำทำมาจากหินก้อนเดียว single piece of stone และน่าจะอย่างหนึ่งคือพี่พี่ขาในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาขึ้นรูปหินขึ้นรูปหินขึ้นรูปไม้อะไรเรียบร้อยแล้วเขาจะต้องทำการฉาบให้เรียบพี่พี่คะทำไมถึงใช้ซีเมนต์มาฉาบ เพราะไม่สามารถทำเหมือนเดิมได้ เช่นเดียวกันทำไมวัดเว้ยพวกปูน
อืม
พวกโคลน พวกเศษฟาง เศษหญ้านะคะ พวกไข่ บางทีอาจจะมีหนังสัตว์มาประกอบด้วยนะคะ ต้องก้นต้องกวนถึงจะเอามาฉาบให้เหนียวและฉาบให้เรียบได้แบบนี้นี่คือการทำปูนโบราณนะคะบ้านเราก็ใช้วิธีการนี้ค่ะนะคะ
มันคือยำชื่อ ชื่อสรรพนามของเอบ้า
โอเค
Kitchen.
อ่า
So tea, coffee served from here, water served from here.
อ่ะ
So this is the hot plate for chapati,
พี่พี่ ขา
for paratha,
ปัจจุบันนี้นะคะ
for omelette.
ปัจจุบันนี้
The sixteen one is wooden spot,
ตาม ชาวบ้านแบบยากจนหรือว่าตามชาว บ้านชาวชนเผ่าเนี่ยค่ะ
uses to take oil, and fifteen one is stone pot, uses to uses to uh, take in for flour, for paratha.
อ่าโอเค
This booth is the oil lamps.
เออโอเคพี่พี่ขาอันนี้นะคะก็คือทุกๆบ้านในปัจจุบันนี้ในในส่วนใหญ่ในตามชนเผ่านะคะพวกชนเผ่าพวกยิปซีพวกชนเผ่าที่แบบว่ามีบ้านนะคะจะมีเตานี่คือเตาค่ะแล้วก็ทำด้วยหินข้างล่างจะจุดแล้วมันก็จะร้อนเสร็จปุ๊บน้ำมงน้ำมันหม้อแป้งพวก flour ที่ทำพาราตะต่างๆนะคะ
Yes, and here
ก็ใช้ที่นี่และอันนี้นะคะก็คือตะเกียงน้ำมัน ค่ะซึ่งสมัยก่อนก็คือจะใช้พวกเป็นน้ำมันสัตว์นะคะมาเชื่อมแล้วก็จุดไฟให้ห้องนี้ก็สว่างขึ้นนะคะ
oil lamp.
อืม
So this side, uh, this is the armaments of princes.
อืม
Of the caps, it is called Qubba. This for the side of the caps. This for the church of the caps. This is the necklace, and this is the bracelets of the princess.
ท่านขาอันนี้เป็นเครื่องประดับของเจ้าหญิงนะคะซึ่งตรงบริเวณนี้ก็เป็นเครื่องหัวก็คือเมื่อก่อนมันจะมีหมวกที่ใส่ไอ้ตรงกลางเนี่ยคือจะเป็นอยู่ประดับอยู่บนกึ่งกระบาลของเจ้าหญิงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
Silver. Name was in the wall. This is the front side. So this key,
อ่าโอเค
this key, three basket was three times.
แดงมาที่จอร์แดนนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ของศาสนาของยิวของชาวฮิบรูนะคะ
And, and this is the storage boxes for dry fruit, dry fruit box.
ห้องเก็บอาหารแห้ง
Dry
ผลไม้แห้ง
And this,
dry dry
this is the jewelry box.
ห้องเก็บอุ้ยอัญมณีค่ะ
เขาเก็บไว้นานเนาะ
จิวเวลรี่
หมาย
Jewelry, two hundred years, two
จิวเวลรี่
สองร้อยปี
hundred.
สองร้อยปี
ห้องเก็บผลไม้แห้งค่ะ fruit dry fruit
อันนี้เนี่ย
And this is the, this is the thread of the yak hair.
ฮะ
ยา
Thread, thread of the yak hair, yak.
ขนแยกค่ะ
ยักษ์คือยักษ์
This my this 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 rug mat. You can see.
เอาไว้พรมทำ
See.
อันนี้เป็นขนแยกนะคะแล้วก็เอามาทอมาทอเป็นเสื่ออีกทีหนึ่งนะคะแยกก็คือตัวจามรีนะ
อืม
คะ
And this is the this is polo stick. Polo,
โปโลค่ะ ไม้โปโลโปโล
polo horse polo.
อ๋อ
ค่ะ
Okay.
ถ้าถ้าเธอไม่ได้
This this is a smell. This is smell. You know.
เธอจะได้ยาก
How old of this thing?
This is the seventy years old. seventy years. No, hundred years old.
านไปใส่ เอาถ่านไปใส่แล้วถมด้วยขี้เถ้าเพื่อไม่ให้เกิดเปลวไฟ แล้วซุกไว้ในเสื้อที่เป็นเสื้อคลุมตัวใหญ่
มันอบอบไข่อะนะ
นี่คือฮีเตอร์ ใช่ครับเป็นเหมือนกับ
ไม่ต้องลบเลย
ข้างในก็จะอุ่นอุ่นนะคะ
อบอบ
มันมันจะเป็นเอาถ่านมาใส่ แล้วก็โปะด้วยเถ้าไม่ให้เปลวไฟมันขึ้นแล้วก็ไปอังไว้ในเสื้อ
อ่า อ่า อังไว้ตรงนี้อะฮะ
มันก็จะ มันจะเป็นเสื้อคลุมพื้นเมืองในฤดูหนาว
อังไว้ตรงจู่
นะคะ
เอออบ
Okay.
การอยู่ทั่วไปในหมู่บ้าน
Then we take one corner, so no can't go humidity, moisture, fungus, insect inside. Because this cross of wood fixed to this wood, that is why it is sealed from inside.
Disease อ๋อ disease เหรอ
Yes, seal.
Disease
เชื้อโรคอะไรนะ
Walnut wood.
เป็นเป็นเหมือนกับตั้นบนวอลนัทนะคะ เอาไว้ทำเก็บ store พวก
Floor, floor.
flour พวกแป้ง
Where is your room side?
One only one room นี่มี scary มากเลย
Okay.
ห้องคลอดเหรอ
This is the family mosque of the rulers. Royal family.
ราชวังนะคะ เราไม่เข้าไปไม่ได้เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยคะชาวมุสลิมที่อยู่ที่นี่ก็ยังคงใช้งานในการละหมาดอยู่ เราเป็น
อืม
เราไม่ใช่ศาสนิกชนนะคะ เราก็จะไม่เข้าไปข้างในนะปกติจะเป็นทิศที่จะวางตำแหน่ง ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในมัสยิดไหนก็ตาม ถ้าเราเห็นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นบัลลังก์ที่มีขนาดที่แตกต่างไปจากพื้นผนังทั่วไป ให้สันนิษฐานว่าตรงบริเวณนั้นคือทิศที่จะทำการละหมาดก็คือทิศที่มุ่งหน้าไปหานครเมกะนั่นเอง
อันนี้ห้องห้องนอนจริงนี่
ห้องนอนจริง
This is washroom. This was the uh, study rooms of the king.
Oh my God.
โอ้โห
Study room. Now this is the standard rooms of the Serena Hotel.
ห้องนอน นี่คือมหาราชาสมัยก่อนค่ะสมัยก่อน
You can't.
ใช่ฉันเลือกไปนี้
And kitchen you can see inside.
Where kitchen?
อ้าย
So this standard uh, also used to our houses in our villages. There are one round table here in the center of the kitchen. Around the table, people sit in the sides of the table,
อือหือ
and hotter food served from here on the table.
Perfect. ทุกท่านขาน่าสนใจมากนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นห้อง Royal Family ห้องทานทานทานอาหารของราชวงศ์นะคะ โดยจะมีเก้าอี้นั่งแล้วก็จะมีโต๊ะ มีหรือว่าถ้ามีมีโต๊ะเตี้ยๆหรือว่าจะมีไม่มีโต๊ะเตี้ยๆเป็นแค่ปุ่ม แล้วก็วางอาถาดอาหารนะคะ โดยนะคะเดจังกึมนะคะจะอยู่ตรงบริเวณนี้
ฮะ
นางก็ทำอาหารของนางเสร็จปุ๊บก็
โอเค ทำท่านี้นึงค่ะ
เสิร์ฟแบบร้อนๆนะคะ
อ่าค่ะ อ่าโอเค ค่ะ
And this is the fireplaces.
เสิร์ฟ และนี่คือ
This is the cooking pot.
หม้อทำอาหารนะคะ
And here, wet wood keep here for dry. By fire heating, the wood is dry and smokes goes to upside the chimney.
อืม Dry.
Dry. This is dry.
For what?
Shaking for some time, you know, just like espresso coffee. Yes. So after shaking tea, so tea put inside the flask.
อ๋อ
Here pour coal, uh, tea, and here pour coal.
ชาชัก
So it is very hotter tea served from here. It is called samovar. These are the water pot, and this is the
โอ้
it's wet system.
หม้อใหญ่ๆ
<laughs>
เวลาบัน ดอดเออ
It's lock system also.
มันไหนมันเดือดไหนมันก็
เฉยๆก็ปล่อยให้มัน
What do you call that? What do you call that?
ชิชาค่ะ
Shisha, shisha,
ชิชาค่ะพี่
shisha.
For smoking
Smoking, yes, smoking.
ปัจจุบันนี้ก็ยังเรียกชิ ชาอยู่ตามตะวันออกกลาง
Smoke pipe.
ถ้าเป็นพวกร้านชิ ชาก็ยังใช้อยู่
We call this is chilim, chilim,
หืม
chilim.
ชิลิม
บารากู you know
บารากู
Yes.
บารากู
โอ้ โหเจ๊
This is the serving spoon.
น่าจะเหมาะกับเจ๊
Serving spoon, service.
ฮะ
เจ๊ไปเจ๊ใหญ่มากเลยอะ
Take it.
Serving tray เหรอ serving
Serving, serving spoon.
serving spoon
Surfing spoon
So, yakhni.
หนึ่งหนึ่ง
not for
Yes, soup.
พี่พี่จ๋ามองกล้องน
smoking
No smoke.
ะ one two three
เจ๊ก็จะดูด
หนึ่งสอง
เราน่าจะหยิบอุปกรณ์กันคนละอย่าง
ตลอด
หนึ่ง
นะ
เจ๊ก็จะดูดตลอด
สองสาม
<laughs> Okay.
โอเค
Okay.
ไป
Let's go.
ที่นี่คือมัสยิดเก่าค่ะ
And this region was Buddhist. In thirteenth century, Islam came over here. In fourteenth century, end of thirteenth century, Sayyid Ali Hamdani, he traveled on this region.
อาลีฮัมดานี
Sayyid Ali Hamdani, he, right. So in fourteenth century, at that time, when there was nothing, Sayyid Ali Hamdani, he instructed his followers to build mosque in this region at that time in fourteenth
In where? In in India, in Pakistan, or in
uh, Indian subcontinent.
Huh?
Indian subcontinent.
This is the first mosque in Indian subcontinent
Not Indian subcontinent, only this region, Shigar Valley.
only. Okay.
Like in fourteenth century, Sayyid Ali Hamdani, he built up.
ผู้ที่สร้างโรงแรมเซเรนาผู้ที่มา renovate เซเรนาค่ะ ก็มาสถานมา renovate ที่นี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง และในปี สองพันห้า mosque นี้ได้รับรางวัลเป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในปากีสถานค่ะ
And the material they use, the wood, the local wood from here,
มึงดูแสงใส่อัลบั้มดิ
and the mud. Only two items and the rock, stones.
มึงอย่าไป ใส่ทิ้งได้ยังไงมัน expire แล้วมันเปิดไม่ได้เสียดายรูป
Three items used in this
เออมันไม่
building.
มันทำทำ
สำหรับตัวนี้นะคะตัวตึกตัวโครงสร้างเนี่ยนะคะ
Stones, mud.
มึงใส่ไปกูลงกลุ่มแบบรูปกู
ก็สร้างมาจากเหมือนที่เราไปเที่ยววังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ หินไม้และ โคลนโคลนหรือว่าโคลนโคลนที่โคลนที่เขาทำมาจากที่น้ำน้ำหินน้ำเย็นไปผสมน้ำผสมด้วยผสมโน่นแล้วก็มาฉาบมาเคลือบ
And especially the architecture they use.